สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ คลิปนี้จะพามาตามติดครับนี่ พามาตามติด พามาชมผลงานครับ ของท่านโกบี รุ่นนี้เป็นเจ้ามาร์คเทนนะพี่น้อง หรือว่ารุ่น10ครับ Kobelco ครับทีมงานส.โชคมิ่งขวัญครับนี่ มาจากบ้านขนาดมอนครับนี่ อำเภอสังขะครับ จังหวัดสุรินทร์ โอ้ พามาชม พามาติดตาม ดู ผลงานกันหน่อยครับ โคกหนองนาโมเดล โอ้รูปอะไรนี่พี่น้อง เดี๋ยวพาลงไปชมใกล้ๆครับ โอ้ ตอนนี้แต่งข้างล่างอยู่นะครับ ข้างบนยังไม่ได้แต่งอะไร อันนี้เกาข้างล่างอยู่ โอ้พามาชมพี่ยักษ์ใหญ่กันหน่อย พี่200โอ้ เล่นอ่างโคกหนองนาครับนี่ ดูไปแล้วน่าจะเป็นรูปปลาวาฬแหละครับดูไปแล้วนะ อันนี้ส่วนหัวของเขาครับ ฝั่งนี้ส่วนหาง จะเป็นอย่างนั้นนะดูไปแล้วครับ โอ้ สวยงามนี่ดูการโค้งเว้าของเขาครับ นี่ครับดูการโค้งเว้า ของโบครับ โอ้เจ๋วเลยครับนี่ แต่งสโลปแต่งด้านล่างด้วยครับ โอ้ ท่านโกบี ส.โชคมิ่งขวัญ จากบ้านขนาดมอนครับ เอ๊ะขนาดมอนนี่อยู่ตำบลอะไรครับพี่น้อง ตำบลตาตุมหรือเปล่าครับ ไม่ค่อยทราบนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นตำบลตาตุมครับ โซนอำเภอสังขะครับ ทักทายพี่น้องโซนอำเภอสังขะด้วยครับทักทาย FC ชาวอำเภอสังขะครับนี่ทางด้านทีมงานของท่านได้มาขุด ได้มาทำงานอยู่ในโซนจอมพระครับตอนนี้ โอ้ ลืมเช็คอินเลย เช็คอินด้วยครับณตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านอาภูนะครับผมนี่ยังติดตามบ่อเดิมกันอยู่ครับ ที่เดิม บ่อเดิมครับเพิ่มเติมคือเวลาใหม่และวันที่ใหม่ครับ โอ้ อยู่ที่บ้านอาภูครับตอนนี้ บ้านอาภูหมู่10ครับ ตำบลจอมพระ โซนอำเภอจอมพระของเรานั่นเองครับ เราติดตามชมการทำงานของ รถขุดครับนี่ SK 200 Kobelco ครับ รุ่น10ครับรุ่นนี้ อู้เยี่ยมมากครับ อันนั้นจะทำปลักไว้ให้อะไรครับเนี่ยไว้ให้ปลาหมออยู่หรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะ หรือไว้ปลูกสายบัวครับ โครงการโคกหนองนาโมเดลอันนี้น่าจะเป็นโครงการใหญ่ครับดูไปแล้วน่าจะ บ่อขนาดใหญ่เลยอันนี้เพิ่งเริ่มใจกลางครับนี่ ยังไม่ได้ทำ ข้างๆนะครับ จะมีการทำข้างๆด้วย จะแต่งคลอง แต่งรูปหัวใจแต่งอะไรเยอะแยะครับ ไม่ธรรมดาครับ ผมเคยไปชมแล้วครับเมื่อปีที่แล้วโซนบ้านผมเขาขุดเมื่อปีที่แล้วครับ แต่ ช่วงปีที่แล้วผมยังไม่ได้ถ่ายทำ YouTube เนาะผมก็เลย ไม่ได้ลงครับแต่ว่าเคยไปดูเขาขุดมาแล้วครับนี่ ยากมากครับ อันนี้ก็ น่าจะอยู่ในช่วง1 วันครึ่งครับ วันแรกมาลงก็ประมาณ ครึ่งวันครับแล้วก็เมื่อวานก็เต็มวัน เมื่อวานเต็มวันแล้วก็วันนี้ก็เริ่มแต่เช้าครับนี่ ช่วงเวลาแต่เช้าเลย โอ้ ปรับทาง slope ทาง อะไรยังไงนี่ ดูไปแล้วบ่อยิ่งใหญ่มากครับ ทิ้งดินอยู่ด้านบนนี่ดินเยอะมากครับ น่าจะปลูกบ้านสร้างบ้านได้เลยนะดินข้างบนนี่ ดูเขาจะแต่งตรงไหนครับเราจะดูครับ อันนี้พามาติดตามชมการทำงานนะครับของอารมณ์โคครับ NK 200รุ่น 10ครับนี่ หรือว่าจะ Mark 10ติดเบรกสองข้างเลยซ้ายขวา แต่ง slope แบบจอมฝีมือครับนี่ ระดับฝีมือนี่โอ้โห ต้องระดับปรมาจารย์ครับถึงจะทำเป็นครับนี่ ทีมงานส.โชคมิ่งขวัญครับอำเภอสังขะนี่ เป็นอีกทีมงานหนึ่งที่ ยังคงคุณภาพมาตรฐานครับนี่รับทำงานแบบนี้โอ้โหไม่ธรรมดาครับพี่น้อง ไม่ได้หาโชเฟอร์คนขับรถ รถขุดรถแมคโครได้ ง่ายๆครับนี่คนที่ขับ ทำงานแบบนี้เป็นครับ โอ้ รู้ไปแบบไหนอะไรยังไงครับนี่ คนทำโคกหนองนานี่ต้องมีศิลปะนะครับ ต้องมีศิลปะในจิตใจครับผมนี่ ด้วยกันไปไม่เป็นครับพี่น้อง โอ้ ระดับนี้ต้องมีแนวทางครับ แนวทางทางด้านความคิด ทางด้านความเข้าใจครับนี่ไม่รู้ไปแบบไหนไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้มันเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้ดูกันเอาครับพี่น้อง แต่ตรงนี้ดูไปแล้วเป็นปลาวาฬหรือเป็นช้างก็ไม่รู้ครับ มันมีช้างกับปลาวาฬนะ แล้วก็มีหัวใจด้วยครับ คือไม่รู้ตอนนี้เป็นอะไรครับนี่ แต่ดูไปแล้วมันน่าจะเป็นปลาวาฬครับ หรือยังไงครับ หรือเป็นรูปหัวช้างครับนี่ หัวช้างหรือปลาวาฬครับ ใครทราบคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ พี่น้อง โอ้ เดี๋ยว เดินให้ชมหลายๆมุมครับ ชมบรรยากาศการทำงาน ในด้านต่างๆครับเดี๋ยวชมมุมนี้กันหน่อยครับว่าเป็นรูปอะไรครับ ลองดูเอาครับพี่น้องมันเป็นรูปอะไรนี่ มันเป็นรูปช้างน้อยป่ะ เอ๊ะดูไปดูมาเหมือนช้างน้อยเนาะ ไม่เหมือนปลาวาฬแล้วทีนี้ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนู้นเหมือนปลาวาฬครับดูฝั่งนี้เหมือนช้างน้อย โอ้ ทิ้งดินได้มหาศาลมากครับนี่ ที่โชเฟอร์แกน่าจะได้ขึ้นไปปรับแต่งข้างบนด้วยนะครับ หน้าบนที่ทิ้งดิน โอ้ พาไปฝั่งหนึ่งของท่านโชเฟอร์ครับนี่ นั่งทำงานแบบเนียบๆนั่งทำงานแบบชิวๆครับนี่เนิบๆนะครับ ชมได้นะครับโอ้ นั่งทำงานแบบเนิบๆครับ โอ้ ไม่ได้หาชมกันง่ายๆครับนี่โคกหนองนาครับ1 ปีเขาก็จะลงมาครั้งหนึ่งครับในโซนของแต่ละหมู่บ้าน1 ปีก็จะลงมาครั้งหนึ่ง โอ้ โคเบโก้ โคเบโก้ในตำนานยักษ์ใหญ่ บั้นท้ายเนี่ยใหญ่มากครับพี่น้องโอ้ ใหญ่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  พืชพืชพืชภาษาบ้านผมเรียกพืชคลังครับแปลว่าใหญ่มาก โอ้ ชมลักษณะ บ่อครับลักษณะสระโดยรอบครับว่าเป็นยังไง โอ้ น่าจะไม่ใช่ปลาวาฬแล้วนี่น่าจะเป็นช้างน้อยครับ คิดว่านะ อันนั้นเป็น ไว้ให้ปลาหมออยู่หรือเปล่าครับเนี่ยหรืออะไรครับ หรือไว้ให้ปลาไหลอยู่ครับ หลักตรงนั้น โอ้นี่ครับ ออกแบบลักษณะเลียนแบบธรรมชาติตัวจริงโดยขนาดแท้ครับนี่ โคกหนองนาโมเดล ออกแบบลักษณะออกแบบ การสร้างครับการขุด ให้ละเมียดละไม้คล้ายคลึงกับธรรมชาติให้ได้มากที่สุดครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะ โอ้ ฟันเจ้าโกเบท่านนี้ก็ เริ่มกุดหมดแล้วครับเนี่ย ฟันหายมาแล้วครับ เหลือเท่าเล็บแมวครับเนี่ย โอ้หรือยังไงครับหรือเขาต้องการอย่างนี้ครับ โอ้ ดินณช่วงตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ ดินเหนียวครับ ยังอยู่ในขั้นตอนดินเหนียวนะ ถ้าต่ำลงไปกว่านี้ก็น่าจะเป็นดินดานนะครับ ก็ยังไม่ถึงดินดานครับดินเหนียวแล้วก็จะเป็นดิน ออกอย่างนั้นครับเนี่ย เขาเรียกดินอะไรดินตับม้าหรือเปล่าครับ มันจะมีสีเทาๆปนสีเลือดหมูนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นดินตับม้านะยังไม่ถึงดินดานครับดินดานจะอยู่ข้างล่างนี่อีกครับอีกชั้นหนึ่ง แต่อันนี้ยังโซนชั้นดินเหนียวนี่ก็ โชเฟอร์เขาได้ขุดขึ้นไปครับโซนชั้นดินเหนียวครับ ดูชั้นกันเอาครับเพื่อนๆนี่ครับอันนั้นชั้นดินนานะดินนา ก็นี่ชั้นดินเหนียวครับ ดินนาเสร็จแล้วก็จะเป็นกรวดๆมันจะมีกรวดๆอยู่บนนี้นิดนึงครับแล้วจะเป็นดินเหนียว ข้างล่างนี่ก็จะเป็นดินขาวๆปนสีเลือดหมูครับ ปนสีน้ำตาลนะ เขาเรียกว่าดินตับม้าหรือเปล่าครับ ผมเคยได้ยินแต่เขาพูดอย่างนั้นนะ แล้วก็ชั้นล่างนี่ลงไปก็น่าจะเป็นดินดานครับนี่ ดินดานดินแข็งนะครับ แมคโครนี่ขุดที่นี่ ตูดกระดกแล้ว โอ้ เจ้ามาร์ติน Kobelco รุ่น 10พามาติดตามนะครับ FC บางท่านบอกว่าให้ติดตามชมมา จากรุ่น 10ให้ดูหน่อยว่างั้นครับ จัดไปครับพี่น้อง เพื่อ FC เพื่อคนบ้านเราโอ้ลืมทักทายคนบ้านเรานะครับมาโซนบ้านเราก็ต้องทักทายคนบ้านเรานะครับ สวัสดี FC โซนบ้านเราด้วยโซนจอมพระ สวัสดีแซมไซให้ทุกคนด้วยครับ สวัสดีพี่น้องอาภูด้วย แซมไซโซอาภูครับนี่ตอนนี้อยู่ที่บ้านอาภูครับ โอ้ กี่วันจะเสร็จครับนี่ อันนี้ก็ ถ้าวันนี้อีกครึ่งวันก็เป็น2 วันเต็มครับ แต่ถ้าวันนี้เต็มวันก็ เป็น2 วันครึ่งครับนี่ จะเสร็จหรือเปล่าครับพี่น้อง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เสียงคลืดคลืดคลืดเลยครับข้างล่างนี่น่าจะถึงดินดานแล้วหรือเปล่าครับ โอ้ เขาแต่งไปนะครับเป็นปลักสองปลักนะอันนี้ปลักแรก อันนี้ปลักที่สองครับ เป็นหลุมอะไรครับนี่ เขาเรียกว่าหลุมอะไรครับนี่หลุมวงกลมวงกลมครับ โอ้ฝีมือครับนี่ สโลปเป็นวงกลมก็ได้ครับนี่ ใช้ฟันเจาะลงไปก่อนนะครับแล้วก็ ใช้ปีกข้างๆครับหมุนเอา หมุนเหวี่ยงเอาครับ เป็นวงกลมเลยครับนี่โอ้ฝีมือครับ โอ้ฝีมือมากครับนี่ โอ้เจ๋วเลยครับ ชมฝีมือ ทีมงานสอโชคมิ่งขวัญครับ บัตรขนาดมน น่าจะมาจากตำบลตาตุมนะ อำเภอสังขะครับ ถ้าผมว่าไม่ผิดนะ โอ้มุมนี้แสงครับเดี๋ยวไปมุมอื่นครับ โอ้มุมนี้ชัดดีครับพี่น้อง นี่ มุมกีน่าจะ1 คิวนะ1 คิวหรือว่าอะไรครับหรือว่าเขาเรียกกันว่าอะไรครับ 0.93 หรือเปล่าครับหรือยังไงครับ แต่ก็ อุ้มเต็มๆก็1 คิวเลยครับ นะ รถไมคโคร200เขาก็เรียกว่าบุงกี1 คิวครับ ตามความเข้าใจของรถขุดนะครับ นี่พรวนดินพร้อมครับ ขึ้นไปทำการ ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารทางด้านการเกษตรได้เลยครับนี่ปลูกพืชปลูกผักได้เลย เพราะพรวนให้เร็ว นี่ใส่ปุ๋ยแล้วก็ปลูกได้เลยครับ ปุ๋ยคอก ดินอย่างนี้อย่าไปใส่ปุ๋ยเคมีเยอะครับนี่แข็งโป๊กครับ ต้องใส่ปุ๋ยคอกกันก่อนครับ ถ้าจะปลูกพืชปลูกผักนะ ตามความเข้าใจของ คนแก่เขาบอกเอาไว้ครับ ดินสะนี่อย่าเพิ่งไปใส่ปุ๋ยเคมีครับให้ใส่ปุ๋ยคอกก่อน ช่วงปี2 ปีแรกเขาว่าอย่างนั้นครับ อู้เสียงคลืดๆเลยครับ น่าจะถึงดินดานแล้วหรือเปล่าเขานี่ สีแดงแดงสีน้ำตาลน้ำตาลช้ำๆน่ะน่าจะเป็นเขาแล้วครับ ดินดานนะพี่น้อง โอ้ปลักสองปลักนี่ สวยงามครับ โอ้แต่งวงกลมครับนี่ ฝีมือไหมครับ ไม่มาตรฐานจริงไม่ฝีมือจริงทำไม่ได้ครับนี่ขุดให้เป็นวงกลมได้ครับพี่น้องโอ้แน่นอนครับ เล็กๆนะครับไม่ใช่ใหญ่ครับ น่าจะเส้นรอบวงก็น่าจะประมาณ2 เมตรครับแค่นั้นเอง ความกว้างของหลุมนะ หรือว่าปลักควายครับนี่ ไม่รู้ว่าควายลงมาแล้วจะขึ้นได้หรือเปล่า <laughs> โอ้ แบบไหนนี่รูปอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ โค้งไปโค้งมาครับ ดูไม่ออกเลยครับ ดูไปก็เหมือนรูปปลาวาฬเขาว่าอย่างนั้นนะบางคนก็บอกว่าโคกหนองนารูปปลาวาฬนะว่าบางคนก็บอกว่า โคกหนองนารูปช้างน้อยว่างั้นครับ บางคนก็บอกว่ารูปหัวใจก็มีครับ โอ้แบบไหนครับดูเอาครับ เด็ดการชมรถแมคโครครับนี่ ส่วนสถานีดูไม่ออกครับว่าเป็นอะไร ชมการทำงานของรถแมคโครครับนี่ อาริยะ Kobelco จัดจำหน่าย แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย โอ้ อันนี้รุ่นใหญ่เขาว่าอย่างนั้นนะผมก็ว่าตามครับ แบบไหนครับนี่ สไตล์เขาความแรงของเขานี่ เวลาเจาะไปจะมีเสียงครางๆของปั๊มไฮดรอลิกครับท่านโกเบ อืดอาดอืดอาดนี่แหละครับเสียงเขาแต่ว่าแรงครับ ความแรงความเร็วนี่ต้องยกโป้ให้เขาเลย อันดับหนึ่งเลยว่าอย่างนั้นเลยครับ ทางด้าน รถขุดรถแมคโครเขาว่ากันอย่างนั้นนะ เรื่องความเร็วเขานี่ไม่แพ้ใครในโลกนี้ครับ Kobelco ครับ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรครับพี่น้องฝากคุณด้วยนะครับเพื่อนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากให้กำลังใจในช่องของผมด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามให้กำลังใจ ในช่องของผมด้วยเพื่อจะได้ชมในคลิปต่อๆไปอย่างไม่พลาดโอกาสครับ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรพาไปชมให้หลากหลายมุมหลากหลายแนวครับนี่ หลากหลายการทำงานหลากหลายโชเฟอร์ครับหลากหลายทีมงาน ฝากติดตามให้ได้ชมให้ได้มากที่สุดครับสำหรับช่องของผมนี่ ล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับดูไปเป็นช็อตๆครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ